คือผมดีใจที่ผมปิดเกมได้
อ่าฮะ
อยากพิสูจน์ตัวเองไม่คิดว่าบอสจะเซอร์ไพรส์ผม
โอเคครับ ยินดีกับชัยชนะของยอดไอคิว
ครับ
โอ้โห วันนี้ก้านคอสิครับเด็ดขาดดีแน่นอนจริง ๆ นะครับ
ครับ
ไฟต์นี้ก่อนที่จะทำการชกเตรียมพร้อมมามากมายขนาดไหน
ผมเตรียมพร้อมมามากครับ ไฟต์นี้ผมเตรียมมาทั้งหมด 2 เดือนจากที่พักรักษาดวงตามาครับ
อือหือ
แล้วก็ผมก็ใช้เวลาช่วงนั้นอ่ะ ผมเตรียมพร้อมตัวเองมาตลอดครับ เพื่อจะพิสูจน์ตัวเองในไฟต์นี้ครับ
นั่นน่ะสิ กับผู้ชกคนนี้ ดูแล้วเป็นไงบ้าง
กับคู่ชกคนนี้ ผมให้เกียรติคู่ชกเขามากครับ ก็ผมเคยไปพักอยู่ที่ค่ายเขาด้วย แล้วก็เขาก็จะต้อนรับผมเป็นอย่างดี
อืม
แล้วก็ไฟต์นี้มันก็ต้องกลับมาเจอกันก็ทางมวยมันต้องเจอกันจริงๆครับ
อืมนะครับ
ผมก็ มองว่าเขาก็เก่งครับประมาทไม่ได้ครับ
นะครับ ที่ผ่านๆมายอดไอคิวเนี่ย แม้ว่าจะทำผลงานได้ดีมาต่อเนื่อง แต่สิ่งที่มันไม่ได้ตามมาก็คือสัญญามันยังไม่มาสักที
ครับ
ได้ได้มองถึงตรงจุดนี้ไหม
มองทุกไฟต์ครับ ผมคิดตลอดครับ เพราะผมเคยพูดกับพี่ตะวันฉายไว้แล้วว่า ยังไงผมก็ต้องตามพี่ผมไปในสัญญา ONE ใหญ่ให้ได้ครับ ต้องตามไปให้ถึงครับ
อือหือ อืม นะ แล้วได้ยินบอสชาตรีได้ไลฟ์สดอะไรบ้างไหม
ได้ยินครับ ผม ผมแทบไม่มีหวังเลยนะ ตอนแรกอะผมต้องให้อาจารย์หนูนักจิตวิทยาช่วยแบบกระตุ้น กระตุ้นเรื่องนี้ให้กับผมอะว่า
อืม
ว่าเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย ผมจะรับมือยังไง ผมก็เลยอาจารย์ก็แนะนำว่าให้โฟกัสในไฟต์นี้ก่อน ตั้งใจชกในไฟต์นี้
อ่าฮะ
ไฟต์ข้างหน้าเป็นไงเราไม่รู้ เราต้องเอาไฟต์นี้ให้ดีที่สุดก่อนครับ
อืม ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ขึ้นมาบนเวที
ครับ
ลุยเลยว่างั้น
ใช่ครับ
นะครับ และจังหวะนั้นเนี่ย เตะก้านคอ จังหวะนั้นเนี่ยถามจริงว่ามันลูกได้ซ้อมมาได้นานขนาดไหน
ซ้อมมากับอาจารย์ชันวิทย์ตลอดครับ กับเสี่ยแขกกับพี่ตะวันฉาย ฝึกตลอดทุกวันทุก ทุกเช้าทุกเย็น ผมจะฝึกแบบนี้ตลอดผม
ลูกก้านคอเนี่ยนะอือหือ
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้จังหวะเตะตอนไหน แต่เราต้องทำตลอดอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วได้จังหวะจริง ๆ
แล้วได้จังหวะจริง ๆ เข้าแข้งจริง ๆ ครับ
โชะเดียวนี่คิดว่าลงไปแล้วนี่จะขึ้นมาอีกไหม
โอ้โห ผมภาวนาว่าอย่าลุกขึ้นมา ผมแบบภาวนาว่าอย่าเลย ถือว่าขอละประมาณนี้
ขออะไรนะแล้วก็ทำได้จริงๆด้วยในการชนะน็อก
ใช่ครับ
นะครับ ไฟต์นี้นี่ได้โบนัสสามแสนห้า
ครับ
ตอนนั้นดีใจไปในช็อตหนึ่งแล้ว
ผมดีใจ ที่ผมชนะน็อกได้ ผมยังแทบในหัวยังแทบคิดถึงเรื่องสัญญาหรือคิดถึงเรื่องโบนัสอะไรเลยครับ ตอนนั้นคือผมดีใจที่ผมปิดเกมได้
อ่าฮะ
เพื่อที่จะแบบให้ทุกคนได้รู้ว่า อย่างน้อยยอดคิวก็มีแบบมุมที่ปิดเกมได้เหมือนกัน แบบอยากพิสูจน์ตัวเอง ผมไม่ได้คิดถึงอ่าเรื่องเงินเรื่องอะไรเลยครับตอนจังหวะนั้นครับ
นะ
ผมดีใจเกินครับ
ใช่ จนจนกระทั่งพิธีกรข้างบนได้มีประกาศถึงสัญญาที่มอบให้กับทางด้านของยอดไอคิวเท่านั้นแหละ
ครับ ครับ
โอ้โห ยอดไอคิวนี่กรี๊ดเลยว่างั้น
คิดเลยครับก็ผมแทบไม่มีหวังด้วยซ้ำครับ ตอนแรกไม่คิดว่าบอสจะเซอร์ไพรส์ผม
อืม
อ่าฮะแล้วมันก็มาถึงวันนี้จริงๆด้วยนะ
ครับ
ใช่ครับ
พี่ขอย้อนกลับไปในบทสัมภาษณ์ก่อนเราจะได้สัญญาเนี่ย บทสัมภาษณ์เราที่ได้ได้ถามไปถึงบอสอะว่าวันนี้ผมผมพอที่จะได้สัญญาหรือเปล่า ตอนนั้นเราหวังว่าจะได้ไฟต์นี้ หรือว่า
ไม่ได้หวังเลยครับ
คิดว่าไอ้บอสได้ยินนะไฟต์หน้าเราจะเอาเลยนะใช่ไหมในความคิดเรา
ใช่ครับ ในความคิด จังหวะนั้นผมคิดว่า ไม่ไฟต์หน้า ไฟต์หน้าเนี่ย มันต้องเป็นของผม เพราะผมแบบ พร้อมพร้อมมาก พร้อมที่จะเอามันมามากครับ
แล้วแฟนคลับในเวทีเนี่ยเป็นใจให้เรานะ พอเราถามปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ส่งเสียงอะว่าว่าต้องได้แล้วอะ
ใช่ครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยครับ เพราะเขาคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมได้รับสัญญา ONE ครับผม
อย่างนั้นย้อนเข้าไปย้อนเข้าไปลึกอีกครับ ก่อนหน้านั้นคุณชาตรีนะฮะไลฟ์สด แล้วก็อาจจะพูดถึงฟอร์มการชกของคุณนะฮะซึ่งคุณก็คงจะได้ยินหลายๆคนก็คงได้ยิน เออพอได้ยินชาตรีคุณชาตรีนะฮะเขาเขาวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มคุณเนี่ยรู้สึกยังไงครับ
ก็ ก็รู้สึกคิดตามที่บอสชาตรีพูดนะครับ ไม่งั้นผมก็คงไม่ได้ใช้นักจิตวิทยาอาจารย์หนูมาช่วยกระตุ้นตัวเองด้วยครับ ก็เหมือนบอสก็อยากกระตุ้นผมเพื่อให้ผมได้เข้าไปสู่สัญญา ONE ใหญ่ เหมือนกระตุ้นนักมวยทุก ๆ คนเลยไม่ได้เขาไม่ได้พูดถึงแค่ผมแค่คนเดียว เขาแค่เอาผมเป็นตัวอย่างเพื่อจะกระตุ้นนักมวยที่แบบสไตล์เดียวกันกับผมเนี่ยเพื่อจะไปชนะในเข้าสู่ในสัญญา ONE ใหญ่ครับ
ถ้าครับ ถ้าพูดถึงในไฟท์ที่เราเจอกับนักมวยต่างชาติเนี่ยที่ไม่ได้ไฟท์ที่สิบไหม
อุ้ย
สิบสิบกว่านะ
สิบสองแล้วครับ
อ่าสิบสองแล้วก็เราแพ้แค่อเล็กเซย์
ใช่ครับ
คนเดียว
ใช่ครับ
ถ้าพูดในเปอร์ในเปอร์เซ็นต์การชนะนี่ถ้าถ้าพูดในการแก้มือนี่เท่ากับเราชนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ผมชนะมาเกือบหมดทุกคนเลยครับ
แล้วก็ไม่เคยเจอนักมวยไทยด้วยกัน
ใช่ครับ ไม่เคยเจอนักมวยไทยครับ
ในเออในเคสนี้อยากสงสัยถ้าเราได้เจอนักมวยไทยด้วยกันเนี่ยคิดว่าเราอยากเจอใคร หรือว่าเป็นใครที่ที่เป็นคนที่ทำให้เราดักใจมากถ้าได้เจอใน weight เนี้ย
ผม ใจจริงผมก็ไม่ได้อยากเจอนักมวยไทยครับ ผมอยากรับมือกับต่างชาติอย่างเดียวครับ
รับต่างชาติเนี่ยนะ
โอ้โหมือรับแขกต่างชาติว่าอย่างนั้น
คน
ใช่
นะครับ
เดียวเลยนะ
อันนี้เท่ากับว่าตอนนี้ได้สัญญาเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันจะทำให้ยอดไอคิวเนี่ยปรับสไตล์ของตัวเองต้องเน้นปิดเกม
ครับ
ต่อไปเนี่ยนะ ต้องอย่างนั้นแล้วเปล่า
ใช่ครับ ก็ในสไตล์นะครับผมก็ต้องเน้นปิดเกมให้ได้ครับ แต่ก็จะไม่ลืมวิธีการชกของตัวเองครับ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนครับ ก็ต้องมีสติในการชกด้วยครับ
สัญญาวันฉบับนี้มีความหมายต่อคิวยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงอยากได้อันนี้มากเลย
มันอยากได้มากครับ
สัญญาฉบับ
เพราะทุกคนที่เข้ามาชกใน ONE lumpinee เขาก็อยากเข้าในสัญญา ONE ใหญ่ครับ อืม อย่างแรกเลยก็คือ เขาได้มีชื่อเสียงสร้างไปสู่ระดับโลกอะครับ คนก็ได้รู้จักเยอะมากขึ้น แล้วก็ทำให้ฐานแฟนคลับเยอะขึ้นกว่าเดิมครับ ผม ผมอยากได้มันจริง ๆ ครับ ผมอยากตามพี่ผมไปให้ได้
อืมครับผม
เอออ่ะเป้าหมายหลังจากนี้คิวว่ามองยังไงบ้างในวันเราออกแล้วอยากกลับไปพัฒนาอะไรบ้างหลังจากนี้
ก็เป้าหมายหลังจากนี้ก็จะโฟกัสไฟต์ต่อไฟต์ครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องพัฒนาตัวเองทุกทุกไฟต์เลยครับ เพราะใน ONE ใหญ่มีแต่เบอร์แข็งๆทั้งนั้นครับ
เป้าหมายสูงสุดก็คือ
เป้าหมายสูงสุด ก็อยากจะเป็นแชมป์ครับ
พิกัดน้ำหนัก
145 ปอนด์ครับ
ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าร้อยสี่ห้าปอนด์เนี่ยอยู่ตัว
ใช่ครับ ก็เอาเป็นว่า โฟกัสไฟต์ต่อไฟต์ดีกว่าครับ ผม ผมก็โฟกัสแค่ไฟต์ต่อไฟต์จริง ๆ ครับ ผมอนาคตผมมองไว้แล้ว แต่อยากตั้งใจเอาข้างหน้าก่อนครับ
อืมคือร้อยสี่ห้าตอนนี้นี่คือต้องโฟกัสไปก่อน
ครับ
ในเมื่อเราไม่อยากเจอนักมวยไทยเนี่ย ขึ้น ONE ใหญ่เนี่ยก็คงมีหลายคนแหละที่อยู่ในร้อยสี่สิบห้า
ครับ
คิดว่าไอ้เรามองสักสักสองคนนักมวยต่างชาติร้อยสี่สิบห้าเนี่ยใครที่จะเป็นคู่ต่อสู้อันตรายที่มองว่าไอ้คนเนี้ยมันแกร่งเหลือเกินเนี่ยพอได้ติดตามอยู่ไหมในในใน ranking หรือว่าไม่ติดที่ในรายการ ONE ONE ใหญ่เนี่ย
ผมก็ติดตามอยู่ครับ อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็น คู่ปรับเก่าผมครับ อับดุลลาครับ แล้วก็คนที่สองก็แฮกเกอร์ตี้ครับ
อืมก็คือสองคนเนี่ยนะ
ครับ
ที่เป็นนักมวยต่างชาตินะเรายังไม่พูดถึงนักมวยไทย
ใช่ครับ
โอเค สุดท้ายคิวในย้ำถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยตื้นตันขนาดไหนได้สัญญา ให้แฟนๆรู้หน่อยความรู้สึกวันนี้ที่ได้
ครับผม ผมพูดไม่ออกจริงๆครับ วันนี้ผมแค่อยากมาขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมได้สัญญา ONE ใหญ่ด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณเสี่ยแขก ทีมงานโค้ชคิว และน้องๆที่ช่วยดูแลผม ที่ทำให้ผมได้มาเข้าในสัญญา ONE ใหญ่จนวันนี้ครับ เหมือนพยายามมาด้วยกันครับ ก็อยากให้ไฟต์ข้างหน้าเราก็พยายามไปด้วยกันอีกครับ รอเชียร์รอติดตามผมได้เลยครับ
โอเคครับขอให้โชคดีครับยอดไอคิวครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
ยินดีด้วยครับ
ครับ
นี่มือ.